เอาสักหน่อยสิ ช่องเล็กๆเนี่ยดูสภาพหมายซะก่อน น้ำมันแห้งนะครับมันเป็นช่อง ยังไงอะ ช่องสูบน้ำขึ้นบ่อแหละสูบเข้าสูบออกอะ แต่ตอนนี้เฮ้ยโอ้โห จีบตัวมาเริ่มเลย จิบน้ำโชว์ ใส่เริ่ม ใส่ประมาณหลายขีดได้อะ น่าจะหลายขีดนะครับ โอ้ เสียดายเลยเนี่ยทำไมไม่กัดอ่ะ มันไปไหนแล้วเนี่ย เปลี่ยนเหยื่อก่อนแป๊บหนึ่ง ลูกปลามันเยอะครับปลามันรวมด้วยปลามันก็เลยแบบกัดยากอะเห็นปะ เห็นลูกปลามันขึ้นน้ำปะ เมื่อกี้ถ้าตีผ่านหน้ามันอาจจะกัดนะครับ จังหวะเราไม่ตรงกับมัน พลาดไปหน่อยนึง มันเห็นตัวปลาอยู่ครับ มันก็ต้องลองแบบ ย้ำๆหน่อย ดันมาร้อยเห็นอีก กัดอะกัดเลยนะ กัดเอาจนได้ โอ้ยใหญ่นะ จะหลุดไหมเนี่ย มีเม็ดนะครับมันเริ่มเลย ใสสวย โห ก็ มันยั่วนะครับมันแบบยังไงอ่ะ มันขึ้นน้ำโชว์ยั่วคนอ่ะ ก็ไม่ถอดใจนะครับเอาจนได้นะครับ ให้สวยให้สวย ยามเช้า คนตามเลยนะครับ ไซส์ก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ถึงกับผอมนะดูไซส์ดิ กัดเป็นแรปเตอร์นะครับ ตีย้ำย้ำย้ำ เอาจนได้นะครับสำเร็จ ก็ติดก็เสียวขาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีแบบ เราก็ไม่ค่อยกล้าดึงหลายสายมันก็เป็นขุยแล้วด้วย กัดมิดช็อกเลยนะครับ เสียวขาดเสียวหลุดด้วยนะครับดีนะมันติดข้างในนะครับเนี่ยครับ ไซส์ใหญ่แล้ว แรปเตอร์ครับ สำเร็จนะครับย้ำอยู่ ดันโลครับผม โอเคครับผมคันใช้งานก็เป็นคันของไซโกะนะครับ งัดกระเด็นกระดอน แต่ว่าเวลาปลามันติดยากมันเสียวหลุด ถ้าสายมันนิ่งอ่ะแล้วมันให้ตัวไม่ได้ครับปลามันดิ้นมันจะสะบัดออกหลุดได้ ก็ต้องคอยระวังนะครับ ดีนะมันเหนียว เอาอยู่ครับแรปเตอร์ ของมันต้องมีครับผมสุดยอด เมนเขียวนะครับ หยอดไปก่อน ไฟสวยนี่นะ ไม้แรกกัดเลยนะครับ ดูแล้วออกจะผอมๆไปหน่อยนะครับ ผอมไหมผอมนะ ฮะ ไม่ผอม <laughs> เนี่ย มันก็จะเก็บไปก่อนครับไซส์มันก็ ไม่อ้วนนะครับแต่ว่ามันก็เกือบผอมแต่ว่า ขอเก็บไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ ยังพอได้เนื้อได้น้ำได้เนื้ออยู่ หมายแรกกัดเลยนะครับ วิ่งมาจุ๊บเลย คือ การตีของผมนะครับผมจะตีลากกระชานะถ้าเป็น เม่นแคระนะครับเพราะว่าคือ ลากกระชาปลามันกัดง่ายกว่านะครับ เนี่ย กัดนี่เราหาจังหวะนะครับบางทีเรา อาจจะวิดเวอร์ได้เพราะว่าบางทีเราส่งสายเป็นปลามันวิ่งสวนมากอสายเกือบตึงครับแล้วก็ลดคันช่วยนิดนึงแล้วก็วัดนะครับ สะกิดเป็นติดนะครับลองดูนะครับ เป็นเหยื่อที่ ปลาสะกิดนี่ ตายแทบทุกตัวนะครับ ลองดูเพราะว่าตัวเนี้ยคือทรงเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบแนวหยดน้ำนะครับทำให้วัดปลาติดง่ายครับผม ลองดูนะครับ มีมาด้วย โอเคครับผม รู้เรื่องหมายเดียวครับผม สุดยอดครับผม